ว้าว น้องคุณชิมแปนซีทักทายน้องคุณด้วย ฮัลโหล ฮัลโหลชิมแปนซี น้องคุณฮัลโหลก่อน ฮัลโหล
ยิงปืนได้ไปแล้ว
มาแล้วหนึ่งอัน ต่ออันที่สองนะครับ สดชื่นมีแหงไหม
เดี๋ยวซื้อไปเอง
มีแหงเลยนะ เอา เพิ่มพลังก่อน แล้วค่อยไปต่อนะครับ ว้าว
อุ้ยตัวอ้วนนะเนี่ยสามตัว
ว้าว
ไขมัน
อันนี้แหละเป็นที่มาที่เขาเรียกว่าแบทแมนอ่ะน้องคุณ สวัสดีครับ วันนี้น้องคุณมาเที่ยวที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ น้องคุณตั้งใจอยากจะไปดูอะไรครับในสวนสัตว์
จระเข้
จระเข้นะครับ เดี๋ยวเรามาซื้อบัตรเข้าสวนสัตว์กันก่อนนะครับ ที่ป้ายเขาเขียนว่าผู้ใหญ่ 150 แล้วก็เด็ก 30 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ได้
ไปที่จระเข
บัตร้แล้วก็แผนที่มาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ
แล้วก็ไปที่จ ระเข้
น้องคุณตั้งใจอยากจะไปที่จระเข้นะครับ เดี๋ยวเราขับรถเข้าไปชมด้านในกันเลยนะครับ
พี่กลัวจะตกน้ำ
โอ้มีน้ำเยอะด้วยจริงเป็นเขื่อน
พี่กลัวจะตกน้ำป๊าป๊าพี่กลั
มหัศจรรย์สัตว์โลก
วตกน้ำ
ว่ายน้ำตาม
ที่จระเข้ตามที่จระเข้ตามไม่อันตราย
ครับ
ที่จระเข้มันน่าบาดได้เยอะแต่ตรงนี้อันตรายมันคือเหว
อุ้ย อ๋อ ด้านบนนู้นพี่ๆเขาไปดูวัวกระทิง
มันก็จริงเหรอ
อ๋อ นี่ไง หุบเขาเสือ นั่นไง ใช่ไหมอะ
ใช่
แล้ว
นั่นไง
โอกระทิงมันกินอะไรอยู่
นี่เขาเรียกว่าอะไร วัวแดง
วัวแดงวัวแดงหรือ
ดูไหมหรือว่าไปดูด้านหน้า
ไปดูนั่นไปดูจระเข้ดูจระเข้ดีกว่า
จุดนี้ก็จะเป็นวัวแดงนะครับ
ไปดูจระเข้อยู่ไหน
มีลิงด้วยครับ นี่ไงที่เมื่อกี้พี่ๆเขาเตือนว่าระวังลิงรื้อของหลังรถกระบะ
งั้นพี่คนวัวกระทิง
เราไปดูจระเข้
อ๋อ ตรงนี้วัวกระทิงน้องคุณ
ในจระเข้เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวสิครับ ตรงนี้วัวกระทิง โอ้
เมื่อวานดิ
นี่ น้องคุณอย่าเข้าใกล้นะหม่าม้ากลัวจังเลยเนี่ย
กลัวไหน
กลัวมันจะวิ่งมาชนเห็นไหม
เหรอ
เขามันแหลมมากเลยนะ ตอนนี้เรามาถึงที่ หุบเสือป่านะครับมีลิงด้วยป๊าป๊า
ไหนตรงไหน ตรงไหนจระเข้ ถ้ามันถึงคงไม่เดินไปไหนเลย
นั่นไง มาถึงเราก็เจอเพื่อนน้องคุณเลยนะครับ น่า
น้องมันคือน้องอินเด
<laughs> เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูด้านบนดีกว่า
มันคือสะพานน้องอินเด
เอาขึ้นนำหมาม้าไปเลย ผู้กล้า ผู้ที่มีพลังเยอะ เดินนำหมาม้าไปเลยครับอ๋อ เดินไปเลยครับ
ตรงนี้พี่นึกว่าจะเป็นที่ตกเหว
แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อ ไปดูตรงนู้น พี่ๆเขาดูอะไรกันอยู่
คิงคองยักษ์
ไหนไปดูซิจริงไหม
เฮ้ย
ชิมแปนซี
มันคือยิง โอ้ไม่นอนนอน ยิง
ครับ
มันไม่ใช่คิงคอง ดอกปลา มาวิ่งกันดอกปลาแล้ว
ว้าว น้องคุณชิมแปนซีทักทายน้องคุณด้วย ฮัลโหล ฮัลโหลชิมแปนซี น้องคุณฮัลโหลก่อน ฮัลโหล
ยิงปืนได้กันแล้ว
อ๋อ น้องคุณ ชิมแปนซีรับอาหารจากพี่ๆ <laughs> ไปดู
วัวตกน้ำ
ตรงอื่นกันต่อครับ
มาที่บอกว่า
สถานีต่อไป อุรังอุตัง
มาพูดไม่พอเลย
หมามาพูดไม่เพราะตรงไหนครับ
มาถามน้องคุณ
ถามว่าหมามาไม่ได้พูดไม่เพราะหมามาพูดเพราะครับ เอาคุณขึ้นนำไปเลยครับ ผู้กล้า
ไปดูจระเข้ดีกว่า
เป็นอุรังอุตัง แล้วก็มีเบบีด้วย
ไหนบีบี
น่าจะเป็นครอบครัว
ไหนบีบี
มีป๊าป๊า มีหม่าม้า แล้วก็มีเบบีอุรังอุตัง นั่นไง ฮัลโหล
ไหนบีบีแล้ว
แอนโยเบบี
ไหนบีบี
ครับ
เขา ไม่เลยอ่ะอันนั้น
อ๋อ มันปีนป่ายเลยน้องคุณครับ เห็นไหม อุรังอุตังกำลังปีนป่าย
มันไม่กลัวตกเหรอ
ไม่กลัวครับ
ถ้ามันเป็น
มันเป็นลิงครับ มันปีนป่ายเก่งครับ
เหรอฮะ
ไปดูอย่างอื่นต่อกันครับ
ปิดแรงแรงปิดแรงแรง
ตอนนี้น้องคุณเพิ่มพลังด้วยการ ซื้อ ไอติมกินก่อนนะครับ
เอาเป็นโคนไหม
เอาเป็นนวด
เอาหยิบเลยหยิบเลย ยักษ์คู่ไหม
หน่อย อันนี้
มียักษ์คู่ไหม
เป็นนวด
ไหน เอาเป็นจรวดไหม
น้องคุณได้มา2อันเลยนะครับ อันนี้แล้วก็ แบบนี้ อร่อยไหมครับ
โอ้ย
มาแล้ว1อัน ต่ออันที่2นะครับ สดชื่นมีแหงไหม
คือไปเอง
มีแหงเลยนะ เอา เพิ่มพลังก่อน แล้วค่อยไปต่อนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรน้องคุณ ไอติมอะไรอันนี้
ไอ ยาโดวยี
<laughs>
ไอมาตาเวนโย
มันจะเป็นลูก คุณนี่คือเสืออะไรครับ
เชียร์ดาว
ไม่ใช่
เชียร์ดำ
เสือดำ
เชียร์ดำเชียร์ดำ
ตู้นี้ล่ะ คืออะไรนะ เสือพูม่า หรือว่าคูก้า
เหมือนคาราเคิลมากกว่า
ไหนอะครับ
วัด เสือดูค่ะน้องแมว
เสือภูเขาเหรอ
ไหนอะ อ๋อ
เหมือนคาราเคิลแมวคล้ายๆคาราเคิลมากกว่า
นี่ไง ประดำไหน
นอนอยู่ ฟังนี้ฟัง
อ๋อ นั่นไง ให้
วันนี้เขาไม่ให้เพาะมาดู
นอนพักผ่อนอยู่ครับ
แล้วลงคุณบุกมัน
ฮัลโหลน้องเสือ เสือนอนทำอะไรอยู่ครับน้องคุณ กับตานดูน้องดิ เสือโคร่งอินโดจีน ทำไมเสือมันนอนหลับทุกตัวเลยอะครับน้องคุณ
อุ้ยนั่นนะครับอีกตัวนั่นน่ะ ระวังนะอีกตัวนั่น
โอ้มันนั่งอยู่
อ๋อ นั่นไงน้องคุณ ตอนนี้ยังไม่ได้นอนนะ
มันนอน
นั่นไง ตัวนี้ น่าจะยังไม่ง่วง ตัวอื่นง่วง นอนหลับทุกตัวเลย
แล้วแต่ด้วยไอ้
แล้วแต่ตัวนี้ไงเสือโคร่งอินโดจีน หิวไหม
หิวไหม
กินน้องคุณไหม
ไม่
<laughs> กินน้องคุณไหม สิงโตขาว
ไม่ขอมือ
ว้าว สิงโตก็นอนอีกแล้วน้องคุณ ว้าว ตัวนู้ไม่นอนน้องคุณ เดี๋ยวหม่าม่าพาไปดูตัวนู้ดีกว่า ตัวโตมากเลยป๊าป๊าพามันตรงนี้ ตัวนี้ตื่นแล้ว ว้าว
จ้า อุ้ยตัวอ้วนนะเนี่ยสามตัวเลย
ว้า ว
ไขมัน
มันเดินไปตรงนู้นอีกแล้วคุณ ว้าว ลุกจากตรง
โอ้ผมหน่อยผมมองไม่เห็นเดือดาว
อีกที่แล้วก็มานอนตรงนี้ต่อ อะไรครับอ๋อน้องคุณมองไม่เห็นเหรอครับ อ๋อ อันนี้คือสิงโตขาวครับ เห็นไหม มานอนเรียงรายกันทั้ง3ตัวเลย
มาม่าเป็นดากล้อง
มาเป็นตากล้องน้องคุณเป็นใคร
เป็นพี่กุล
เป็นพี่คุณนะ สิงโตขาว กูดไนท์นะ
พูดอะไรนะ
หิวน้องคุณไหม
ไม่
<laughs> ไปครับน้องคุณระวังลิงด้วยครับ
ก็ไม่ใหญ่นะมาม่า ไม่รู้เลยคนอื่นก็ไปกันหมดแล้วอย่าใจมาม่า
นี่ไงน้องคุณจระเข้ที่น้องคุณอยากจะมาดู นี่ไงครับกำลังเล่นน้ำอยู่เลย จระเข้บอกว่ากำลังหิวอยากกินเด็กที่ชื่อว่าแทนคุณ นี่คือจระเข้น้ำจืด เห็นไหมโอ้น้องคุณมีเต่าด้วย โอ้
แม่ที่ต้องปีมาดู
เต่าไม่กลัวจระเข้กินเหรอเต่า
หาบอกให้ไง
จระเข้น้ำจืดและก็เต่าอยู่รวมกัน
ไม่ได้
แต่มันไม่กินกันนะน้องคุณ
นะทำไมมันถึงไม่กิน
มันไม่หิว
แต่ อะไรมันไม่หิว
จระเข้
ไม่อยู่ไกล
ไม่หิวเต่ามันก็เลยไม่กิน เพราะเนี่ยมันอยู่รวมกัน
ทางออก เดี๋ยว ข้าวไป ทำไมมันไม่เดินไปไหน ถังแม่นด้วย
เม่นเม่นนี่ที่เหมือนว่าเม่นแล้วไหมน้องคุณ
จะไปต้องถังด้วย
เม่นแล้ว เม่นแล้วเม่นแล้ว
จับใหญ่
โอ้ต่อแถวไปไหน น้องเม่น
ตัวใหญ่
<laughs> น่ารักดูแต่น้องคุณ
แต่อุ้มมันได้ไหม
ไม่ได้
แต่ได้มาตาย
เม่นใหญ่แผงคอยาว น้องคุณนี่ตัวอะไรอะครับ
ยิง
ไม่ใช่
แล้วมันคืออะไร
พญากระรอกดำ
โลกดำ
แล้วก็เก้ง
มาดูพี่คนดิ
ไหน อ๋อจะหมุน <laughs> เอ้ามาเร็วครับระวังชนเบบี นี่เก้ง
น้องไม่ทำอะไร
เก้ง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 กินข้าวยัง
อยู่ เอามาเก๊ะๆไม่ชอบกินข้าว
เก้งเก้งกินใบไม้กินผัก โอ้แล้วก็มีนกเงือกด้วยน้องคุณมีเก้งเก้งอยู่กับนกเงือก
มาดูนี้
ค้างคาว ค้างคาวไม่ไกล
มันไม่จับ
เวลานี้มันน่าจะนอนหลับพักผ่อนนะน้องคุณมันน่าจะออกหากินตอนเวลา กลางคืน
แต่ได้ตอนนี้
ตอนนี้มันหลับเห็นไหม อันนี้แหละเป็นที่มาที่เขาเรียกว่าแบทแมนอ่ะน้องคุณแบทแมนคือมนุษย์ค้างคาวนี่แหละ เห็นไหม แบทแมน
ทำไมแบทแมนไม่บินไปไหนเลย
แบทแมนออกหากินตอนเวลากลางคืนครับ เดี๋ยวน้องคุณจะเดินไปหาน้องฟลามิงโก้กันนะครับ
น้องฟลามิงโก้
ไม่มี นี่ไง น้องฟลามิงโก้ น้องคุณดูนกฟลามิงโก้สิ ขายาวคอยาว คือถ้าดูไกลๆนี่เหมือนกับรูปปั้นเลยนะครับ
นักท่องเที่ยวที่จะใช้บริการรถรางนำเที่ยวฟรีนะคะ
แต่ว่านี่มันคือของจริงเลยนะครับไม่ใช่รูปปั้น
เดี๋ยวรอรถคันต่อไปสักครู่นะคะ
มันชอบยืนนิ่ง นั่นไงข้างบนมีนกบินผ่านไปด้วย น้องคุณดู อยู่บนหัวน้องคุณเลย สำหรับวันนี้น้องคุณก็เต็มอิ่มจุใจมากเลยนะครับสำหรับวันนี้น้องคุณขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe น้องคุณด้วยนะครับเอาบ๊ายบาย